สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยครัวพาเลาะนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะก็ สิพากันไป พุ่นละครับ ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาค ไป รัตนะเนาะครับเนาะรัตนวาปี ช่วงเทศกาลบั้งไฟพญานาคของเฮานะครับ ไปเบิ่งนี่แหละครับ จักสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะ พุ่นละ ตาลซุ่มบ่เพิ่นว่าเนาะเขต ตำบล บ้านตาลซุ่ม รัตนวาปีครับ ปีกายนี่ไปเบิ่งอยู่อั่น เปงจานเนาะครับเนาะเปงจาน บ่อนนั่น ที่เพิ่นนั่นเรียกว่า ตลาดนัดไทยลาวเนาะศูนย์ผ่อน ผ่อนปลน ขึ้นบ่หลายครับปีกาย สิบกว่าบั้ง สิบกว่าลูกนี่แหละ ปีนี้ก็เลยสิไปเบิ่งตาลซุ่มว่าเบิ่งเอ้าจังไรก็ ขึ้นบ่ขึ้นก็ เดี๋ยวก็ไปฮอดก็พุ่นละครับเอาตามผมไปเลยนะครับบัดนี้ เอาครับมาถึงทางทางแล้วก็มาชมบรรยากาศ
อ่าลูกเขาสิเกลียด
มาชมบรรยากาศ ตาม
ตะเวนมันคือข้างลาวสิ
ฝั่งโขงนะครับ
ตะเวนมันคือข้าง
นี่นะครับอยู่ บ้านตาลซุ้มเนาะอันนี้เนาะบ้านตาลซุ้ม ตาลซุ้ม จุด
ตาย
จุดที่บั้งไฟขึ้นหลายที่สุดครับบั้งไฟพญานาคขึ้นหลายที่สุด
เนี่ยก็ ตีน้ำมัน
นะครับบรรยากาศห่อข้าวห่อน้ำมากินตอนนี้
สี่สิบสองมั้งเนี่ย
สิบเจ็ดนาฬิกา
ไปใกล้เขาได้สี่สิบสองเด้ บ่เห็นบรรยนิดแล้วกันยังว่า เบอร์สิบเอ็ดครึ่งพู้นน่ะค่อยจนสลบยายนิดเราก็ยังว่ามันมาทุกเพิ่น จักหน่อยบ่ใหญ่ละเบอร์สิบเอ็ดครึ่งแล้วอะ
ก็มัน
จนสลบแล้วอะ แล้วลิ้นจะ
นั่งเบิ่งอยู่ศาลามันสิคัก
กำลังลังมาเนาะครับเนาะกำลังลังมา
นาพระ
ใกล้จะเต็มแล้ว
ลงมามันถึงจะอยู่ห่างคงดีได้เลยเนาะ
ให้เด็กน้อยอยู่นำนะคะว่าซั่น
ไล่พา
มีหม่องอยู่
ไล่พาลงมานั่งข้างล่าง
กลับมาก็สิคึกคืนกว่าเก่าเลยนะครับคึกคืน ปวดโอ้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
แพไฟครับ
ยายน้อยก็ฮอดฮอดเป็น ฮอดเนาะ ไปไกล
มันบังไปเว้นมัน
ก็สิเปียก
โอ้โหนะ
ซื้อลูกชิ้นมาฝากก่อน
ห่อข้าวมากินครับ ห่อข้าวมากินด้วย
ซีดบอลมากก็เลยว่าสิเก็บไว้กินผู้เดียวนะ กินน้ำอยู่วะ ต้องผู้ใด เออ เออ แรกๆมันก็จูบมึงอยู่
บรรยากาศ
หลังๆมันก็ตีมึงแล้วบัดนี้
เริ่มค่ำแล้วครับบัดนี้
มากินข้าวมากินข้าว ถ้วยเถยอย่างก็บ่มี ถ้วยก็บ่มี
รอดูบั้งไฟ
พาเลาะเลาะไปฮอด
นาทีระทึกใจใกล้เข้ามาแล้ว
ยายนี่เขาไม่กินข้าว มาแม่มาแม่
กินไปก่อน
ปั้น
ใกล้จะถึงหกโมงแล้วครับแต่เก้าก็ขึ้นหกโมงแล้วครับหกโมงไป
กินเลย
อีฝนได้ป่ะเนี่ย
ถึงสองทุ่มนะครับเนาะ
ตำบักหุ่ง
เออเอามา
บรรยากาศ โอ้ หลายครับ
แลนน้ำผู้วาวละ
คนเยอะมากเลย
จะได้ขึ้นเมื่อนำอยู่บ่ งัวดีขนาดเลย
แม่มันมากรับผิดชอบเด้อ
เดี๋ยวมันมากับรับผิดชอบตัว บ่ได้มานำข่อยเด้อ ตายละข่อย บ่แล่นนำบ้าวก็ได้
มาหลายครับหลายจาก
ไปแล้ว มาลำซื้อแต่ว่าไปกับไผคนละทางไปย่างไป
หลายจังหวัดนะครับเนาะ
อืม
ตรงนี้ท่าบ้านตาลซุม
มาเหรอพญานาค
บ้านตาลซุมอำเภอรัตนะ อำเภอรัตนาวาปีจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ บรรยากาศครับ
บทขึ้นนางอื้มตื้มเป็นแต่ย่านแท้บางไอ้บ่อย ขยับไปหน่อยสิ ขยับไปนู่น
เพราะว่ามันจะจริงลงท่ามันว่าเอาพอปฏิพอประมาณนั่นน่ะ
เออก็ยังมาบอก โอ้ก็ยังไม่เห็นหวยนั่งกัน บ่ถึง
ขึ้นไปทางนี้ข้ามแล้วครับโว้แสงไฟหมุนเรื่อยๆละ
โอ้ย
บทความจมอย่างอีก
โอ้ตรงหันมากับว่าตรงซิกแล้วเบิ่ง
ฮะเบื่อไฟนะครับ
เรือสามลำอยู่เด้อ สิบ่สี่พุ่นบ่ สี่พุ่นบ่
พญานาคมาขึ้นกับเบิงเหือไฟครับคุณ เรือหงส์
สี่ลำอยู่นี่สองอยู่ท้ายสองหั่นน่ะ โอ้ตั้งแต่เพหันก็หมดว่าแม่นน้อยละฮะ เป็นไฟบ่ เป็นไฟไฟอัน